ยืนกินคาบิเนต
เออ นี่เป็นชื่ออย่างเป็นทางการแล้วนะสำหรับบัญชาคามินค่ะ ยืนกินคาบิเนตนะคะ ก็เป็นภาพที่ในการประชุมของพรรคเพื่อไทยวันก่อนค่ะ แล้วมีผู้หญิงท่านหนึ่ง สุภาพสตรีท่านหนึ่งเดินเข้ามาช่วงท้าย แล้วมีคำบอกว่าสู้ๆนะนะคะ ภาพนี้ก็เลยปรากฏค่ะ ผู้ชายร่างอ้วนคนนี้บอกว่า โอ้โห ฉากคุณหญิงพาลูกๆไปเยี่ยมนายใหญ่ในคุกแค่ฉากเดียว คะแนนสงสารพรรคเราพุ่งพรวด สุดยอดเลยครับ นี่ตัวแม่มาเองต้องกราบ ทุกคนกราบค่ะ พร้อมยกย่องด้วยบอกว่าซีน อ๋อ มีภาพที่ไปเยี่ยมคุณทักษิณวันก่อนด้วยนะนะคะ เรียกคะแนนสงสารให้กับพรรคได้เยอะเลย
โอ
อ่า
้
ต่อกัน
นำกราบโดยชายร่างอ้วน
ชายร่างอ้วนค่ะ
อื้อหือ
อ่าต่อกันที่แนวหน้าการ์ตูนโดยคุณพจน์ค่ะ จากประเด็นการประชุมของพรรคเพื่อไทยนะ แล้วก็เป็นภาพที่ปรากฏบอกว่าสู้ๆนะคะ ทุกคน นี่เลย ภาพการ์ตูนค่ะ บอกว่าเรือลำใหญ่เนี่ยนะ ที่มีคำว่าพรรคเพื่อไทยอยู่เนี่ยมันกำลังจะจมค่ะ กระโดดหนีตายกันนะคะ เพื่อจะเอาชีวิตรอดทุกคน แต่ว่าสองคนนี้รอดแน่ๆ ก็คือน่าจะเป็นแม่กับลูกคู่นี้ค่ะพายเรือนะคะ
ครับ
พายเรืออยู่ข้างล่างรอดูสถานการณ์ด้วยรอยยิ้มเบิกบานแจ่มใสค่ะ คนที่เป็นแม่นะ น่าจะเป็นคุณหญิงทรงกระบังเนี่ยนะคะ บอกว่าสู้ๆนะทุกคน
อ้าวทำไมทำงั้นน่ะ
อ่า ด้านล่างบอกว่า <laughs> สู้อยู่แล้วครับคุณหญิง ไม่มีใครยอมตุยคาเรือหรอกครับ นี่หนีตายกันวุ่นละค่ะ
แต่บอกว่าสู้ๆนะ
เออ สู้ๆ
สู้ๆเรือไททานิกที่บอกว่าไม่เคยมีวันจม
เออ
แต่กระโดดหนีตายกันหมดเลย
ใช่
นะอันนี้แนวหน้าการ์ตูนโดยพจน์
ค่ะ อ่า ต่อกันที่คุณวัสตูลกันบ้างนะคะ เป็นภาพนี้จำภาพได้ไหม ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกันนะว่าการไหว้มันต้องไหว้สองมือยกสองมือสิถึงจะไหว้อย่างสง่างามนะคะ แต่พอดูแล้ว เอ๊ะ สุภาษิตเขาบอกว่าดูช้างให้ดูหางดูนางจุดจุดจุด
ครับ
แล้วก็เป็นภาพของอดีตนายกนะคะ ยกมือไหว้ข้างเดียว อ้าว มาดูคุณหญิงบ้าง
เออ
คุณหญิงก็ยกไหว้ข้างเดียวหรือเปล่า ตรงกลางนี่หนีบโทรศัพท์อยู่
อ๋อ
ลักษณะคล้ายๆกัน
ดูช้างให้ดูที่หางเนี่ยเขาสอนเด็กไง
เออ ใช่
ส่วนดูนางจุดๆๆให้ดูที่แม่ก็เป็นภาพเปรียบเทียบแม่ลูก
<chuckles> ใช่ค่ะ เออ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ
อ๋อ
สุภาษิตนี้ค่ะ
วัดตูนเลยบอกว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะ
เออ
นี่วัดตูน
ค่ะ ต่อกันที่ Space Bar การ์ตูนกันบ้างนะคะ หลังจากที่มีภาพเข้าคุกนะคะ แล้วก็ถูกยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษนะคะ เขาก็บอกว่า ชายนั่งเหรียญคนนี้นะ เขาบอกว่าดูดูคนมายืนหน้าคุกให้กำลังใจผมแยะเลย คิดว่ามาให้กำลังใจ
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่ผู้คุมนะคะ ตอบมาบอกว่า อ๋อไม่หรอก ไม่หรอก เขามาดูให้แน่ใจนะว่าครั้งนี้ท่านติดคุกจริงหรือเปล่า เออ ก็ตีความได้นะทั้งสองอย่าง <laughs> คนที่ไปจริงๆนี่ไปเชียร์
อ๋อ
หรือไปเพื่อไปดูว่าติดจริงหรือเปล่านะคะ นี่ Space Bar การ์ตูนค่ะ
<laughs> เออแต่วันนี้คุณ แพทองธาร
ค่ะ
แล้วก็ทนายความนะจะเดินทางเข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณนะฮะ
ค่ะ
ที่เรือนจำกลางคลองเปรมนะก็ต้องรอดูว่าจะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่า
พูดทีก็เป็นประเด็นที บอก สิบเจ็ด ปีคุณพ่อคุณแม่ไม่เจอกัน
เออ
ก็เป็นประเด็นโดนขุด วันนี้จะให้สัมภาษณ์อะไรอีกหรือเปล่า
แล้วใครจะมานำพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ชินวัตรคนไหน
อืม
หลังจากที่คุณหญิงบอกสู้ๆนะคะ
ค่ะ
มันมีนัยยะมีความหมายอะไร
อืม
นะหลายคนในสงสัยมากคาใจว่าจะเป็นใคร
ค่ะ
เพราะว่าคุณแพทองธารยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะ
ค่ะ
แต่เลือกตั้งครั้งหน้า
เออ
จะมาชูเป็นนายกอีกเหรอ
ไม่ได้ ไม่เหมาะสม
เออจะเอาใครขึ้นมาทีเนี้ยคนที่ไม่ใช่ชินวัตรเคยไว้ใจใครบ้างล่ะเออเคยไว้ใจใครบ้างล่ะที่ไม่ใช่ชินวัตรอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมีลางสังหรณ์ว่า
เออ
ดูจากรูปถ่ายรูปนี้
ค่ะ
นะคนที่จะผูกผลักดันขึ้นมาเนี่ยนะ
เออ
ในภาพภาพนี้มันเป็นภาพอาถรรพ์มีนายกเป็นนายกเกือบทุกคนแล้วอ่ะ
<laughs> เออ ใช่ คุณสมชาย
อันนี้ภาพตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นนายกนะ
อืม
ในภาพนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นนายกก็คือคุณทักษิณตอนนั้น
ค่ะ
นะตอนนี้ทยอยเป็นนายกและทยอยเป็นอดีตนายกกันแล้ว
ครบแล้ว เหลือ เหลือ ยังเหลืออีกหนึ่งเดียว
เหลือสองคนในนี้
เออ
เจ๊แดงก็คงจะไม่แล้วแหละ
ค่ะ
ลูกเขยคุณทักษิณ
ค่ะ
เออ
มีแนวโน้ม
ก็มีลูกเขยสองคนนะจริงๆแล้วอะ
อืม
จะเป็นเขยนี้หรือเขยโน้น
ค่ะ
นะส่วนจะเป็นคุณเอมพินทองทาเหมือนที่นักข่าวไปถามหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องสิทธิทางการเมืองไงแต่ผมว่าดูแล้ว
อืม
พฤติการของคุณ
เอม
เอมเนี่ยไม่น่าจะมาทางการเมือง
อืม
อันนี้เดาเอานะ
ค่ะ
ไม่ได้มีข่าววงในอะไรถ้าเป็นเนี่ยน่าจะเป็นลูกเขย
ค่ะ
นะที่จะเอาภาพนักธุรกิจนักบริหารอย่างเงี้ย
เออใช่
นะแต่ทำไมต้องเป็นลูกเขยก็ถึงจะไว้ใจได้นะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็ก้าวไม่ข้ามชินวัตร
ค่ะ
นะยังสรุปบทเรียนแล้วยังคิดว่าอยู่กับชินวัตรมีชินวัตรดีกว่าไม่มี
อืม
นะซึ่งก็เป็นจุดขายของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แต่จะสำเร็จหรือไม่ในทางการเมืองอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกับพรรคอื่นๆครับวันนี้ที่ต้องจับตามองพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ก็จะมีการประชุม
ค่ะ
เพื่อกำหนดวันจะเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่
อืม
ซึ่งก็หมายถึงอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
พรรครวมไทยสร้างชาติตกลงวันนี้คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
อืม
ก็จะแถลงข่าว
ค่ะ
ว่าอนาคตทางการเมืองความจริงที่ผ่านมาเป็นยังไงถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกโจมตีอันไหนจริงอันไหนไม่จริง
ค่ะ
วันนี้ก็คงจะมีความชัดเจนขึ้นพรรครวมไทยสร้างชาติเห็นไหมแต่ละพรรคก็จะเริ่มมีความชัดเจนส่วนพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เปิดตัวผู้สนับสนุนเพิ่มอีกนะอันนั้นก็ชัดเจนทุกวันมีคนเดินเข้าพรรคมีแนวร่วมเพิ่มทุกวัน
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยในโพลก็อยู่ในช่วงขาขึ้นนี่ยังไม่เริ่มทำงานนะครับแล้วโผครม.เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวออกมาช่วงเย็นว่าโผครม.มีปัญหาหนึ่งราย
อื
คนนี้ก็เดาๆกันเอ๊ะใครหนึ่งรายมีปัญหา
ใช่ในโควตาพรรคการเมืองหรือเปล่า
เออใครหนึ่งรายไม่ได้บอกว่าในโควต้าพรรคการเมืองหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ในข่าวบางสำนักนี่บอกว่า กฤษฎีกากับปปช มีความเห็นไม่ตรงกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นคนที่เคยถูกปปชตรวจสอบ
อ๋อ
ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นคนก็ยิ่งเดาไปต่างๆนานาใครนะ
กระทรวงไหนนะ
คุณวรพักษ์ก็เคยถูกปปชตรวจสอบ
อา เรื่องหุ้น
แต่ปปชก็ไม่ได้ชี้มูลเจ้าตัวก็ชี้แจงแหละ
ค่ะ
นะคนอื่นใครอ่ะ
อืม
ผู้กองเหรอ
อือฮึ
ผู้กองก็
อืม
เอ๊ะผู้กองเคยถูกศาลรัฐธรรมนูญ
เอ๊ะ
เคยวินิจฉัยแต่ไม่ใช่ประเด็น มาตรฐานจริยธรรมประเด็นเรื่องเคยติดคุกอ่ะ
ค่ะ
เคยมีคำพิพากษาติดคุกอ่ะ
ค่ะ
ไม่รวมศาลก็วินิจฉัยแล้วว่าไม่รวม ศาลต่างประเทศ
เออ ๆ ๆ
แต่ประเด็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมยังไม่เคยถูกร้องไง
เพราะว่าผู้กองเองก่อน วันก่อนนะ ก็นั่งคุยกับคุณอนุทินก็ยังมั่นใจอยู่เลยถ้ามานั่งก็ไม่มีปัญหา
เออ นี่คือ ช่วงหัวค่ำที่มีข่าวว่ามีหนึ่งชื่อ
ค่ะ ค่ะ
คนเลยเดาไปต่างๆนานา นะ แต่ล่าสุดนะผู้สื่อข่าวรายงานว่า แหล่งข่าวยืนยันว่ารายชื่อคณะรัฐมนตรีที่นำทูลเกล้าไปนั้นไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด
อืม
ทุกอย่างลงตัวเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงเย็น
ค่ะ
วันที่สิบหกกันยายนก็คือเย็นวันก่อนโน้น
ค่ะ
เรื่องคุณสมบัติผ่านการตรวจสอบจากกฤษฎีกามาแล้ว แล้วช่วงค่ำเมื่อวาน
ค่ะ
ปรากฏภาพ นายอนุทินชาญวีรกูล นั่งรับประทานอาหารอีสานอย่างสบายใจ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งกับคนใกล้ชิดท่ามกลางข่าวลือ ว่ามีรายชื่อบางคนมีปัญหาคุณสมบัติ
ค่ะ
ก็สยบข่าวลือด้วยการนั่งโซยอาหารอีสานนะฮะ
<chuckles> อย่างสบายใจ แสดงว่าไม่มีปัญหา
เป็นแซ่บแท้ ผมสังเกตเห็นเมนูมีซุปหน่อไม้ด้วยนะ
<chuckles> อ๋อ
แสดงว่าอีสานขนาดแท้
ค่ะ
นะนั่งชิลดินเนอร์
<chuckles>
ใช้คำว่าดินเนอร์นะ
อย่างสบายใจ
เออแต่ว่ากินอาหารอีสานนะนี่คือสไตล์ของ
ค่ะ
นายกอนุทิน
ค่ะ
อ่ะก็รอดูฮะว่าถ้าไม่มีปัญหาก็รอดูจะมีการโปรดเกล้าลงมาเนี่ย ชื่อเป็นไปตามโผหรือเปล่า
ค่ะ
ชื่อเป็นไปตามโผที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้หรือไม่ก็รอติดตาม
ค่ะ
ส่วนภาพที่มี บุคลากรทางการเมืองเข้าไปร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยสสรวมไทยสร้างชาติก็ไปแสดงความยินดีไปให้กำลังใจส่งสัญญาณ จะย้ายพรรคพูดง่ายๆ
อา
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้
ค่ะ
ร้อนเผาๆนะ
เออ ค่ะ
เป็นดวงตาของพรรคส้ม
<laughs> จับตาดูอยู่
เพราะว่าอ้าวมีข้อตกลง
ห้ามเพิ่ม
ต้องเป็นเสียงข้างน้อยนะ
อืมค่ะ
คือกลัวว่าจะกลายเป็นเสียงข้างมาก
ใช่
เมื่อวานนี้คุณพริษฐ์วัชรสินธุโฆษกพรรคส้ม
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติม ประเด็นที่มีกลุ่มการเมืองย้ายเข้าไปพรรคภูมิใจไทยเพิ่มอะ แล้วมันอาจทำให้สสมีเพิ่ม
ค่ะ
จนกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
เออ
"ไอติมบอกว่าขอย้ำอีกรอบ หากมีการกระทำอะไรที่ขัดต่อ เอ็ม โอ เอ จะดำเนินการตามที่หัวหน้าพรรคประชาชนประกาศไว้ ก็คือถ้าเปลี่ยนแปลงสถานะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเมื่อไหร่
เออ
นะ จะดำเนินการควบคุม ให้เป็นไปตามสัญญา ก็คือ อภิปรายเช็คบินแน่นอน
โอ้โฮ
นะ นี่ครับอันนี้คือคำขู่เพิ่มเติมจากโฆษกพรรคส้มพรรคประชาชน
ค่ะ ก็ยังขี่คอพรรคภูมิใจไทยไว้อยู่
นะ คืออันนี้ต่อไปนี้ความเห็นผมนะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเสียงข้างมากหรอกอย่าเพิ่งไปกลัว ภูมิใจไทยมีกี่เสียง
อะฮะ
แล้วเสียงที่ยกมือให้อ่ะ
ค่ะ
นับรวมไปด้วยอ่ะ
เออ
ถ้านับเฉพาะเสียงอื่นที่ไม่ใช่พรรคส้ม ก็ยังเป็นเสียงข้างน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นพรรคส้มยิ่งแสดงความไม่ไว้ใจขู่แบบนี้
อืม
เท่ากับว่าคุณไม่ไว้ใจสสของคุณเอง คือเขาจะเป็นเสียงข้างมากได้ก็ต่อเมื่อ ดูดพรรคส้มไป แล้วก็มีสสพรรคแดงไป พรรคแดงไปแล้วตอนนี้รวมแล้วก็ยังไม่ถึง
ก็ยังน้อย
เพราะฉะนั้น พรรคส้มไปสำรวจพรรคตัวเองก็รู้แล้ว
อา ค่ะ
ว่าเขาเป็นเสียงข้างน้อยหรือข้างมาก
อืม
หรือไปสำรวจแล้วไปหมดแล้ว ผมก็ไม่รู้
<laughs> ก็เลยออกอาการใช่ไหม?
ลำพังเสียงที่เข้าไปก็ยังไม่ถึงข้างมากความเป็นจริงทางการเมืองอ่ะ
อา ค่ะ
ไม่ต้องไปกลัวขี่คอเขาอยู่ นะแล้วเมื่อวานนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญตั้งสสร
ค่ะ
นะแต่ ทำไปเล่นไปนะ
อืม
ทำไปเล่นไปเหมือนที่คุณทักษิณร้องเพลงอ่ะจำได้ไหม
<laughs> อะฮะเพลงอะไรอะ
ฉันเปล่านะเข้ามาเองคุณทักษิณร้องไงตอนนั้นมั่นใจว่าตัวเองอยากจัดตั้งรัฐบาลได้
เข้ามาเอง ค่ะ อ๋อ
เป็นรัฐบาลแบบนี้แหละต่อไป
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มเอง
เออ
คราวนี้เนี่ยเป็นพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลไง
อือฮึ
จะมีแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ
ไปเพิ่มเองไปเพิ่มเอง
อะฮะ
แต่ไปยังไงก็ไปไม่ถึงเสียงข้างมากถ้า พรรคแดงพรรคส้มยังคุมคนของตัวเองเอาไว้ได้หมด อย่างเมื่อวานนี้กลุ่มที่ไปเนี่ย
ค่ะ
กลุ่มสสลูกหมี พลังชุมพรห้าสิบชีวิต ทั้งระดับสสการเมืองระดับชาติทั้งระดับท้องถิ่นอบจ
ค่ะ
โอ้โหไปกันคึกคักมาก
อืม
นะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เลยพูดถึงโครงการแลนบริดจ์
ค่ะ
นะซึ่งเดี๋ยวเราจะให้รายละเอียดโครงการแลนบริดจ์ ช่วงเวลาที่รัฐบาลชุดปัจจุบันนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
จะทำอะไรได้บ้าง
อา
นะเพราะว่านี่เป็นโครงการใหญ่เป็นเงินลงทุนเอกชนนะระดับ เก้าแสน กว่าล้าน แต่ก็จะเป็นโครงการที่เปลี่ยนโฉมหน้าภาคใต้ไปโดยปริยายถ้าเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เรื่อง อี เอช ไอ เอ เรื่องอะไรต่อมีอะไร
เออ ค่ะ
เรื่องความคุ้มค่าของโครงการซึ่งเดี๋ยวเราก็จะให้ข้อมูลด้วย แต่พูดถึงพรรคส้มเนี่ย ขณะนี้พรรคส้มเอง ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลพยายามที่จะ ฟอร์มครม.
ค่ะ
วางนโยบายเน้นไปที่เรื่องเศรษฐกิจปากท้องคนละครึ่งนะแล้วโครงการอื่นมาเสริมเพื่อฟื้นเศรษฐกิจให้ได้
ค่ะ
ชายแดนไทยกัมพูชายังไม่เปิดจนกว่ากัมพูชาจะยอมตามเงื่อนไขของเรา ส่วนเรื่องเดินหน้ายุบสภาทำแน่ทำตามข้อตกลงเขายังไม่ได้จะเบี้ยวเลย
อา ค่ะ เออ
แต่พรรคส้มนี่บอกเลยเบี้ยวไม่ได้นะเป็นเสียงข้างมากไม่ได้นะ และเรื่องอื่นๆอย่างเช่นเรื่องชายแดน
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ